ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้บ่าวโชคได้มาตอนกิ่งครับอ่าเป็นกิ่งตอนบักขามเทศครับบักขามเทศเพชรนนไทย นะครับ ประโยชน์ก็หลายอย่างครับสำหรับบักขามเทศกินฟักก็ได้ครับ หรือว่าใส่เป็นกิ่งตอนขยายพันธุ์เอง หรือว่าจำหน่ายก็ได้ครับ เซเว่นทายเอาได้ไหม เซเว่นเซเว่นโอ้ มานำ กลับมานำสวน
เซเว่นมานำเจ้าของเพิ่น
ครับเดี๋ยวตอนให้เบิ้งครับพี่น้อง ครับการตอนกิ่งกะบ่ยากหรอกครับ อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะครับ อุปกรณ์ก็มีบ่หลายอย่างดอกพี่น้อง มีตุ่มตอนมีเสือกฟาง มีคีมมีมีดนี่แหละครับพี่น้อง อ่าการควั่นกะบางคนก็จะมีเครื่องมือควั่นนะครับแต่บ่าวโชคก็จะ ใส่วิธีว่าใส่มีดนะครับ เพราะว่าบางคนก็สิบ่มีนะครับบ่มีคีม ก็ใส่มีดเอาเนาะครับเนาะ ครับ ครับก็บ่ยากหรอกครับ รับแรกกับควันก่อนนะพี่น้อง ครับกิ่งนี้ได้สองอันครับ กิ่งนี้ได้สองอัน ได้สองตุ่ม ครับก็จะขูดไปเลยครับพี่น้อง ครับนี่ก็ควันได้แล้วครับกิ่งหนึ่งครับ กิ่งสองครับกาไว้ประมาณสี่สิบเส้นครับพี่น้อง ยี่สิบ นะครับประมาณนี้แหละ ก็ได้สองกิ่งนี่ครับใส่คีมแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้อง ควันใต้ตาครับ แต่คีมมันหน่อยไปหน่อยนึงครับบ่าวโชคเลย บ่ได้ใส่ครับบ่ค่อยได้ใส่ นี่ก็เอามาสาธิตให้เบิ้งนี่ครับใส่คีมมันก็จะง่ายนะครับ ได้แล้วครับ ตามจริงบ่าวโซ่จะควันแล้วก็ทิมไว้ครับแต่อันนี้คือเฮ็ดให้เบิ้งครับ บ่าวโซ่ก็จะขูดเลย ครับขูดเนื้อเยื่อครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นน้ำยาเลี้ยงรากครับ ก็ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับพี่น้อง จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าใส่มันก็จะออกเร็วครับออกรากเร็ว ถ้าเราไม่ใช้ก็ช้านิดนึง แต่ยี่ห้อใดก็ได้เด้อครับพี่น้อง ตามที่เขามีล่ะบางคนก็ใส่กับปีเอ็มร้อยครับ กับปียาชูกำลัง ตัวนี้จะซึมเร็วครับบ่าวโซกะจะมัดเลยนะครับ ใส่ตุ่มตอนเลย ตุ่มตอนครับ ครับใส่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเลยนะครับ ตอนง่ายครับมะขามเทศ บ่าวโชคล่องมึงแล้ว ล่องมึงอยู่บ้านครับตุ่มหนึ่ง แป๊บเดียวครับประมาณยี่สิบมือครับออกรากเริ่มออกรากแล้วครับมีรากให้เห็นแล้ว ถือว่าตอนง่ายอยู่ ครับต้นนี้น่าจะหลายกิ่งอยู่ครับนี่น่าจะเป็นซีบครับสำหรับต้นนี้ เฮ็ดไปน้ำกันระวังไปน้ำครับมันมีผักหวานนะครับ ผักหวานที่มีอยู่ทุกๆหนึ่งเมตรยี่สิบครับ เฮ็ดไปน้ำมันก็ระวังไปน้ำย่านเหยียบ ย่านเหยียบผักหวานครับ มาใกล้ๆด้วย นะครับการใส่แบบนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้แหละ ครับ ครับแต่ว่าผมจะเอาขึ้นมาทั้งเหียครับ ครับต้นนี้ก็ได้แล้วครับหกกิ่ง น่าจะได้เป็นสิบแล้วครับ สิบกิ่งบาโซขายกิ่งละห้าสิบบาทครับก็ได้อยู่ห้าร้อยครับต้นนี้ น่าจะได้อยู่สิบกิ่งตามที่บาโชคเบิ้ง มันอยู่สูงครับ ขึ้นเก้าอี้เก้าอี้แตกแล้ว เดี๋ยวต้องเอาบันไดครับ สูงสูงเอาบันไดขึ้น ครับตอนเฉพาะกิ่งที่ตอนได้ครับ นี่ครับพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกิ่งแล้วครับต้นนี้ หมูนี่ก็เจ็ดแปด อันนี้ก็ได้ครับเก้า เก้าสิบ สิบแล้วได้ครับ กิ่งนี่ก็ สิบแล้วนะครับสิบเอ็ดสิบสอง ครับกิ่งนี้สิบ่ทันตอนครับอ่ามันถ้าเอาตอนมันจะได้แค่อันเดียวแต่ว่าเอารอรออีกนิดนึงครับ รอกิ่งนี้ไงครับหนึ่งสองสามสี่ได้สี่กิ่งครับเลย ใจเย็นครับก็เอาไปก่อนเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ว่างๆครับ บ่มีหยังเฮ็ดครับพี่น้องก็นี่ครับตอนไว้ครับ ใส่เวลาประมาณเดือนครึ่งครับน่าจะตัดได้แล้วนะครับสำหรับต้นมะขามเทศ ครับเดี๋ยวบ่าวโชก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ประมาณยี่สิบตุ่มครับ เพิ่งมาเฮ็ดตอนค่ำๆครับมื้อนี้ ครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งแล้วครับ การหารายได้การเฮ็ดเกษตรครับ ก็อย่ารอแค่ผลผลิตอย่างเดียวครับอู้ต้นนี้พี่น้อง กิ่งหลายอีหลีครับนี่เต็มเลย แต่ว่าตอนบ่ถึงหรอกครับสูงคัก สูงแห้งแล้ว ต้องใส่บันไดครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณทุกๆการติดตามครับสวัสดีครับ